สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องนะครับ ชาว YouTube นะครับ แล้วก็เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันของผมนะครับ วันนี้มีงานหลายชิ้นมากเลยที่ทำไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้มีกระเป๋า สะพายหนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋าโทรศัพท์สองใบที่เราทำ ควบคู่กันไปนะครับ บางอย่างมันต้องรอสีขอบแห้งนะครับ แล้วเราก็กระโดดไปทำอีกตัวหนึ่งนะครับ สับไปสับมานะครับ งานวันนี้สำหรับตัวกระเป๋าสะพายคือเป็นใบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพาย สั่งผลิตนะครับหนึ่งใบเป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ เป็นหนังวัว crazy นะครับ ตัวนี้สั่งขนาดเก้า อ่าความกว้างเก้านิ้วนะครับ สูงสิบนิ้วนะครับ เป็นสเปคของ พี่เขาอ่าให้สเปคมานะครับ ขนาดกว้างยาวนะครับ ลูกค้าต้องการซิปนะครับ ซิปเราก็เป็นซิป วาย เค เค อย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างตัดชิ้นส่วนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นส่วนเราก็ครบนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนประกอบนะครับ อย่างที่บอกอย่างที่ ทุกครั้งนะครับ เราใส่ใจทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ สีขอบเราก็ทำให้เนียนๆเลยนะครับ สีขอบเนี่ยมันทำให้ดูกระเป๋าสวยนะครับ แล้วทนแล้วใช้ได้นานแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวกระเป๋าของผมผมจะบอกทุกคลิปนะครับ หนังแท้ทั้งใบนะครับ หนังแท้ทั้งใบ ตัวเนี่ยกระเป๋าด้านในก็เป็นหนังกลับ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังกลับที่เอามาซับ ในตัวกระเป๋านะครับ อ่าจะได้แข็งแรงทนทาน เพราะว่าถ้าเป็นผ้ามันก็จะขาดง่ายนะครับ ซิปบอกทุกครั้งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นซิปไนลอนซิป วาย เค เค เบอร์ห้าอย่างดี อะไหล่เราตัดไปที่เป็นเรียบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าโทรศัพท์ของงานวันนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะ อันนี้ลูกค้า request มาว่าต้องการเป็นแบบนี้นะครับ อีกใบหนึ่งเป็นสีดำนะครับ สีดำนี่เลยนะ สีดำแต่ต้องการตัวข้างหลังไม่เอาตัวร้อยเข็มขัดนะครับ เอาเหล็กเหน็บเราก็จัดให้ไม่มีปัญหา หนังแท้เหมือนกันนะครับ งานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานวันนี้นะฮะก็ฝากพี่ๆติดตามแล้วกันเนาะว่าผลงานออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนก็ คอยดูผลงานนะครับส่วนตัวกระเป๋าสะพายไปเนี้ย เป็นงาน เย็บสองแบบนะครับ เย็บจักรแล้วก็เย็บถักนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะทำรีวิวให้ดูนะครับ ว่าออกมาเป็นลักษณะแบบไหนสวยแค่ไหนนะครับ ก็ฝาก พี่ๆนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ